สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถเข้าใหม่มารีวิว และก็แนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีก 1 รุ่นนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอันพาเจ้า REVO 2.4 ตัว J Manual นะครับรถปี 2017 นะฮะหัวกระสือรถห้องเย็น MPC นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้มีคุณลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับถ้าเกิดใครต้องการวิ่งในส่วนของตัวงานฟอร์เซนรถห้องเย็นวิ่งชิลนะครับหรือว่ากำลังหารถใช้งานอยู่สักคันหนึ่งขอแนะนำครับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเราจบแน่นอนนะฮะเรามาเริ่มดูในส่วนของตัวสภาพของตัวรถกันก่อนนะครับส่วนของตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับแน่นอนว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับตัวไฟหน้าก็จะเป็นหลอดไส้เดิมโรงงานนะครับโลโก้โตโยต้าเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นดำด้านหมดเลยนะครับหรือว่าเป็นตัวโมเดลตัวแรกๆนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ 2.4 ลิตรนะฮะเป็นรหัส 2GD นะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับตัวนี้เป็นปี 2017 อยู่นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็นแบบ 5 สปีดนะครับคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมนะฮะเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับน็อตทุกตัวไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับตัวแผ่นเพสติ๊กเกอร์มอกหรือว่าฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งทุกอย่างอยู่ครบนะฮะปี 2017 นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรถห้องเย็นเนี่ยมันมีการใช้งานเยอะหรือเปล่าตัวรถวิ่งมาเยอะแล้วหรือเปล่าคันนี้ไมล์ 50,000 โลเท่านั้นเองนะครับใครได้ไปเนี่ยรับรองเลยว่าคุ้มมากแล้วก็เป็นรถอีกคันหนึ่งในส่วนของตัวตู้ MPC นะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่กว่า ชาวบ้านเขาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อดีกว่าครับส่วนของด้านข้างนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็ทำความสะอาดหรือว่าคลีนนิ่งตัวรถให้ใหม่หมดทุกจุดก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับเรามี warranty หลังการขายให้ก็คือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยตรงนี้จะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับแล้วก็ตัวยางจะเป็นปี 2018 ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าอยากใส่เป็นล้อแม็กคู่หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะว่ากันไปเคสไปเคสแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะครับอยากได้ไงไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับมาในส่วนของตัวเลือกตัวรถก่อนและเดี๋ยวที่เหลือค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะครับสีสวยนะฮะเดิมๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกแบบรถหัวกระสือแบบนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของตัวตู้ด้วยนะฮะแล้วก็ body ของตัวรถด้วยนะครับ MPC นะฮะตู้ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแต่ว่าค่อนข้างที่จะสวยนะฮะเพราะว่าตัวตู้เนี่ยหลายๆคันเนี่ยอย่างเช่นตู้เบิ้มนะครับไอโปนิว่านะฮะโอกินินะครับหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆก็แล้วแต่ที่เราเจอมาเนี่ยคันนี้ค่อนข้างที่จะแจ่มกว่าคันอื่นเยอะมากนะครับส่วนของตัวความสูงเนี่ยนะครับประมาณ2เมตรนะฮะประมาณ2เมตรนะครับถ้าเกิดข้างในนี่ก็อยู่ที่ประมาณ1เมตร80 1เมตร85ประมาณนี้เลยนะครับส่วนของตัวล้อหลังตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นล้อกระทะผ่าให้นะครับแล้วก็รัดด้วยยางมิชลิน XCD เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ในการบรรทุกอยู่แล้วนะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนมาดูแล้วว่าเฮ้ยแหนบเสริมอีกแผ่นได้ไหมเสริมสัก2แผ่นได้ไหมตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสนใจไงติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับรถมีคันเดียวปี 17 สวยมากแล้วก็ราคาเบาๆอีกคันหนึ่งนะครับเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ครับคุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้เลยณวินาทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อครับส่วนของตัวด้านท้ายนะครับมีตัวกันชนท้ายโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดแล้วก็ในเรื่องของตัวทรงตัวสีสติ๊กเกอร์ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนใช้งานได้ตามปกติหมดครับตู้ค่อนข้างที่จะสวยมากนะฮะอันนี้แนะนำแล้วก็เน้นย้ำเลยนะครับส่วนของตัวภายในตู้เนี่ยนะฮะพวกแบบพื้นนะครับด้านข้างด้านบนเพดานสวยนะครับตัวรถมันเป็นรถปี 2017 นะครับแต่ว่าคันนี้ในการใช้งานน้อยมากจริงๆนะครับทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะแผ่นกันความเย็นนะครับพวกแบบฟิล์มอะไรอย่างนี้เดิมๆทุกจุดนะครับลองคิดดูนะฮะถ้าเกิดเราอยากออกรถตู้เย็นสักคันหนึ่งเนี่ยเราต้องไปเสียนู่นไปเสียนี่ไปเสียเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายนะครับทั้งในเรื่องของตัวการจดทะเบียนลงเล่มอีกตรงนี้คุณลูกค้าก็ไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับขนส่งเลยครับทางร้านของเราจะดำเนินการให้หมดทุกอย่างนะฮะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัวรถใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยเราค่อนข้างที่จะรับจบหมดทุกรุ่นนะครับแล้วก็งานหลากหลายประเภทเราก็รับจบเช่นเดียวกันนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านนอกนะฮะต่อไปเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับ ส่วนของตัวภายในนะครับก็จะมี Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึง 3 จุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะ ตัวเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็น CD วิทยุ MP3 นะครับตรงนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้มีที่เสียบ AUX นะครับและก็ที่เสียบ USB ส่วนของกระจกนะฮะตรงนี้ยังเป็นแบบปรับมือหมุนอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวรถปี 2017 นะครับแต่ถ้าเกิดข้ามไป 18 แล้วเนี่ยถึงจะเป็นตัวปรับไฟฟ้าให้อีกทีนึงนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดอยู่นะครับตัวควบคุมหรือว่าเปิดปิดตัวแอร์นี่ก็อยู่ด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะเหมือนกันอยู่แล้วทุกๆรุ่นนะครับใช้งานเซฟตรง safety อะไรนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับส่วนของตัวเบาะนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นเบาะแยก 60/40 นะครับนี่คือสไตล์ของ Revo เลยนะครับไม่ได้แตกต่างจากตัวรุ่นอื่นเลยนะครับหลายๆอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างและก็ตัว mileage เนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ย 50,000 โลเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าลองเฉลี่ยดูนะฮะรถปี 2017 กับการใช้งาน 50,000 โลเนี่ยแล้วเป็นตัวรถห้องเย็นด้วยค่อนข้างที่จะหาได้น้อยแล้วนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยลงตัวสวยมากนะฮะไม่มีคำบรรยายอะไรเพิ่มเติมแล้วมาดูตัวรถที่ร้านหรือว่ามาทดลองขับก่อนนะครับรับรองถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยที่ร้านของเราตั้งราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังหน้ารถพร้อมๆกันเลยครับไปโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Revo 2.4 MPC รถห้องเย็นคันนี้ปี 2017 นะครับที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมหน้าร้านได้นะครับถ้าเกิดมีเครดิตเนี่ยหรือว่าประวัติดีเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เงินออกรถโดยด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตนี่ก็อาจจะต้องมีการดาวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาชีพรายได้ของคนซื้อด้วยเดี๋ยวยังไงมาคุยเพิ่มเติมกันนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยอยากให้คุณลูกค้านะครับหรือว่าพี่ๆทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยมาดูตัวรถที่ร้านแล้วก็มาทดลองขับไปด้วยกันนะครับแล้วก็รายละเอียดของตัวรถตรงไหนอยากได้เพิ่มเติมยังไงตรงนี้เดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมให้ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ